สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่ สอง แปด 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 สี่ สอง แปด แปด แปดเลขสามตัวบนออกแปด แปด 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 แปดเลขสองตัวบนออกแปด แปด แปด แปดเลขสองตัวล่างออกสาม แปด สาม แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่ สอง แปด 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 สี่ สอง แปด แปด แปดเลขสามตัวบนออกแปด แปด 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 แปดเลขสองตัวบนออกแปด แปด แปด แปดเลขสองตัวล่างออกสาม แปด สาม แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสี่ สอง แปด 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 สี่ สอง แปด แปด แปดเลขสามตัวบนออกแปด แปด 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 แปดเลขสองตัวบนออกแปด แปด แปด แปดเลขสองตัวล่างออกสาม แปด สาม แปดฟังอีกครั้งนะครับ